สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาถามเจ๊วรรณนะครับเนาะเพิ่นฝันเห็นตัวใดแลงๆนี้นะครับเนาะเป็นอาหารเย็นให้ปู่พร้อมนะครับเนาะมื้อนี้เจ๊วรรณเพิ่นสิว่าจังไดนะครับเนาะไปรับชมรับฟังจากช่องเสกพารวยนะครับเด้อไปฟังเจ๊วรรณเพิ่นสิว่าจังไดครับผมไปฟังกันเลยครับสวัสดีครับมื้อนี้วันที่สิบสองนะครับเนาะสิบสองพฤศจิกายนนะครับผมมื้อนี้เจ๊วรรณเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้ปู่ฉันยามมื้อแลงครับผมเมนูหยังเจ๊วรรณมื้อนี้
ออมหอยนาค่ะ
ออมบักหอยนานะครับผม
ออมอยู่อันไม่กู้ออกไปแล้วค่ะคุณเอก
เอาไปแล้วครับหม้อหนึ่งครับผม อันนี้กำลังเฮ็ดหยังครับนี่
ต้มไก่ค่ะ
อันนี้ต้มไก่บ้านนะครับผม
บอค่ะต้มขาไก่ต้มน่องไก่ค่ะ
โอ้ต้มน่องไก่เนาะครับเนาะมื้อนี้ไปจับตัวใดเนาะมื้อนี้
ตัวปูบอกยิ้มรวยแล้วลงไปเอาอะค่ะ
อืม
เสียงนกห้องอะค่ะ
เสียงนกฮ้องนะครับเนาะ F
เก้าศูนย์ค่ะ
เก้าศูนย์พี่น้อง เอฟ ซีก็ไปหาจับหาไว้นะครับเด้อ
ไปหาเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ค่ะมือนี้
เลขมีศูนย์มาสั่นงวดนี้เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี
ใบเงินที่ปูหยิบขึ้นมากับศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ค่ะ ตรงกันกับเสียงนกห้องอะค่ะ
อืมเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์พี่น้อง เอฟ ซี ไปจับไปได้ครับเด้อก็จะเริ่มเจ็ดเก้านำนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมซื้อทิมใบครับบ่เสียหายครับผมผู้ละใบสองใบครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศเจ๊วรรณกำลังเฮ็ดอาหารแลงให้ปู่นะครับเนาะ
แต่ว่าเป็นหยังปูคือย่ำแต่อั่นให้ไปเบิ่งพญานาคไปวัดความยาวไปค่ะให้ไปวัดเบิ่ง
ไปวัดความยาวพญานาค
ไปไปเบิ่งพญานาคเด้อพญานาคเจ็ดเศียรสององค์
ครับ
ความยาวห้าสิบเมตร
ความยาวห้าสิบเมตร
มหาเฮงให้เช่ารถคอห้าสิบบาท
อืม
อีหลีเด้ออีหลีเด้อปูว่า
ครับลองไปจับไปรุ่นน้ำกันนะพี่น้องเอฟซี
มาตรงกับเลขรถที่เฮามาที่เอกอะ
ครับผมตรงกับเลขรถศูนย์ห้าศูนย์เก้าด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมไปจับไปหาใบพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
อ่าบ้านเลขที่แม่ครู่คือเก่าเนาะค่ะ
ครับบ้านเลขที่
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะกระโตที่วันฝันกับห้าเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ค่ะเสีย
ห้าเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ครับผม
แม่นค่ะปูบอกว่าที่ฝันน่ะถูกแล้วเนาะค่ะ
ครับตัวที่ฟันมาถึกแล้วพี่น้องเอฟซี
แม่นเพราะว่าซื้อไว้แล้วค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่คือซื้อไว้แต่ตองวดแล้ว
ครับผม ครับ
เดี๋ยววันนี้เห็นอยู่ไสก็หยิบเอามืออันคืนก็เลยฝันว่าแท่งหาแห้งค่ะ
อืม
คือมีมีคนแท่งตั้งหลายคนค่ะ แท่งเขาเป็นหู้เป็นหู้อยู่ในท้องมหาแห้ง
ครับผม
ให้ว่าเจ๊ว่าจะฝ่าแท่งผมสิมาบอกเลขได้หนิว่าซั่น
ครับผม
จ้ะไม่ว่าเลขตัวใดนะคะ
ครับ
หายอะรู้ไปว่าปูเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเลขแล้วเด้
ครับ
เปลี่ยนเป็นเจ็ดศูนย์
เป็นเจ็ดศูนย์
หาซื้อเอาเด้อสั่น
ครับผม
แล้วก็เห็นหนามาหาให้เห็นหุ่นเห็นหยัง
อืม
ครบเลยค่ะ
ครับผม
มาแห้งถือมีดมาได้แท่งมาหาแห้งก่อนก่อนที่จะมาหาแห้งถึงมาแท่ง
ครับผม
นั่นล่ะค่ะในความฝัน
ครับในความฝัน
ฝันว่าได้แท่งแสดงว่า แท่งถือแล้วค่ะ
แท่งถือแล้วเนาะพี่น้องเอฟ
แม่นค่ะเลขที่แท่งไว้ถือแล้วคิดว่านะคะเนาะซื้อไว้ก็คือถือแล้วนั่นล่ะค่ะ
ซี ครับ ครับ ไปจับไปหาไว้รุ่นน้ำไปน้ำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะตัวเอกมากตัวใดค่ะ
มักบ่คือหมู่นะครับผม มักหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด ถ้ามักก็ตามได้เด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดที่ค่ะ
ครับผม
หนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเลยค่ะเจ๊
อืม ที่เป็นหนึ่งเจ็ดอีกเจ็ดบ่
กับว่าเนี่ยนะคะเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะคะ
ครับ หนึ่งเจ็ดคือเป็นเลขตัวเก่า
เลขที่สิวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเลขเจ็ดศูนย์บ่ได้ออกโดนแล้วค่ะ
อืม
แล้วเป็นเลขที่แม่สมพรเพิ่นได้
อืม
ปูว่าแม่สมพรได้น้ำหยัง
อืม
แม่สมพรมีย้อนเลขเจ็ดศูนย์งวดแรกแต่แม่สมพรสัญญากับปูว่าหันคือสิมาไทยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ไทยที่ขึ้นให้ปูก
ครับผม
็ได้ตามสัญญาแล้วก็หุ่นปูชีพขาวมาพอดีค่ะ
ครับผม
ปูเททองเพิ่นกับฝันว่ามีทองมาเทอยู่หน้าในบ้านแม่ครู่เนาะค่ะหน้าบ้านแม่ครู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ทะเบียนรถก็เจ็ดศูนย์คือกัน
อืม ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์คือกันนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
แม่สมพรเพิ่นได้ซื้อเทลงของล่างมันต้องเป็นล่างสินะแม่สมพรได้ไปซื้อลอตเตอรี่มาได้ตั้งหลายใบแล้วค่ะเอง
อืม อืม ครับผม
แล้วงวดต่อมาแม่สมพรก็ถือเลขสิบสี่ปู่บอกว่าให้ให้ให้อันค่ายหนักหน่อยให้ค่ารถหนักหน่อยสิบสี่บาท
สิบสี่บาทนะครับเนาะ
แม่สมพรได้ถือสิบสี่แล้วก็มาว่างเงินแสนหนึ่งพญานาคต่างพญานาค
ครับ อืม
แล้วงวดที่ว่ารถเดียวมาถวายคือเลขสิบเจ็ดเนาะค่ะเจ๊
ครับผม เลขสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่แน่นะครับ เป็นเลขตัวเก่านะครับเนาะ มันบ่แน่นะครับเด้อ เพราะว่าอิหยังก็
เลขเจ็ดศูนย์
ฝันเห็นแต่แนวเก่าๆนะครับเนาะงวดนี้
ค่ะ
ทำอะไรเกวัน
ต้มยำไก่ค่ะ
โอ้ปูได้กินต้มยำไก่มานี่สุดยอด
แซ่บอีกแล้วครับปู่
กับอ้อมมันหอยค่ะอ้อมหอยหน้า
เดี๋ยวยิ้มแล้วรวยสิมาซิม
แซ่บอีกแล้ว ครับผม กับบักหอยนานะครับผม บ้านๆเท่านี้ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่เป็นต้มไก่นะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ โอ้แต่แซ่บเนาะ สีก็จัดจ้านนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี
ยังเลยใส่พริกด้วยค่ะ
เดี๋ยวพริกเทระใส่
แค่เป็นสีของมะเขือเทศ
สีมะเขือเทศนะครับผม นี่ก็เป็นอาหารบ้านๆเฮานะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมักอาหารแบบนี้นะครับเนาะ อาหารบ้านๆกินง่ายๆ เฮาบักหอยกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยแซ่บหลายก็มีต้มไก่พร้อมบัดนี้คักปานหยังล่ะครับผมแต่แซ่บอาหารปูแลงนี่ครับผม เจ๊วรรณจัดให้เลยครับ ดอกมงดอกไม้ก็เอาขึ้นให้ปู่เรียบร้อยนะครับเนาะมื้อนี้เป็นวันพระนะครับเนาะที่ร่วมมาเสี่ยเอกก็จัดให้เบิดถวายพวงมาลัยปู่นะครับเนาะ
เมื่อนี้ว่ามีเครื่องดื่มนะคะเจ๊
ครับมื้อนี้เครื่องดื่มบ่ได้จัดเด้อเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระครับผมเครื่องดื่มทำวันพระเสี่ยเอกก็จัดให้ครับเรียบร้อยครับผมบรรยากาศมันนำกันไปครับผมบรรยากาศหลังครัวนะครับเนาะเตรียมอาหารเย็นให้ปู่นะครับเนาะ
ต้มไก่แซ่บ
เตรียมผักเตรียมมีใส่นะครับเนาะเนี่ยตัวเลขที่การันตีตอนนี้ก็มีอยู่เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี กับเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับเนาะสี่คู่เนาะพี่ตัวเลขครับไปหาจับหาซื้อไว้ก่อนมันสิเบิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปซื้อไว้แล้วเราจะรวยไปนำกันครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงครับก่อนสิขึ้นหาปู่เนาะก็ต้องเฮ็ดอาหารให้ปู่ท่านฉันยามมื้อแลงก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ก่อนสิขอให้ปู่ต้องให้ปู่อิ่มก่อนนะคะเนาะ
ครับผม
ให้ปู่ได้กินก่อนปู่ที่ฉันเฮาค่อยสิได้โชคได้ลาภ
มีสุขได้ลาภไปนำกันพี่น้อง เอฟ ซี
งวดนี้ก็สิมื้อแลงก็สิว่อนปู่คือเก่าล่ะค่ะ
ครับ
ก็สิจุดธูปขอคือเก่าค่ะ
ครับผม
บะบนปู่ไว้
บาบนปู่ไว้นะครับเนาะยามนี่บรรยากาศ
น่าอร่อยจัง
ต้มไก่แบบบ้านๆนะครับเนาะ
ต้มยำ
ครับต้มยำไก่หมกหอยก็เรียบร้อยแล้ว
เตรียมคือกันบ่ค่ะ
อาหารของหวาน
เตรียมเลย
ที่พี่น้อง เอฟซี ฝากมาก็จัดขึ้นให้ปู่เรียบร้อยนะครับเนาะ
ของหวานที่มันก็ฝากมากค่ะ
เพิ่นฝากมาครับมื้อนี้พอดีไปย่างซื้อของ เอฟ ซี ก็ได้ฝากเอาขึ้นให้ปู่เด้อมื้อแลงขนมหวานนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็อยากให้ปู่ได้ฉันยามมื้อแลงนะครับเนาะ
อ่าอุดหนุนได้ค่ะอยู่เพิ่นก็ขายอยู่เนาะเจเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ฝากมาประจำค่ะ
ครับบรรยากาศไปกันเนาะผักหอมหอมผักหยังก่อน
ใบแมงลักค่ะผักอีตู่ค่ะ
อืม ผักอีตูครับผม
ใบแมงลักบ้านเฮาค่ะคนไทยเออผัก
หอมขนาดครับผมน้ำลายแตกพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมไปจับไปหาไว้ด้วยครับเด้อ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดเก้าครับผม
เก้าศูนย์ค่ะ
กับกับเก้าศูนย์ครับผม ห้าคู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มึงบรรยากาศยามมื้อแลงนำกันครับผมเย็นๆครับผม กำลังเริ่มหนาวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะอากาศ
มื้อแรกก็จี้เขาค่ะ
กี้ข้าวกินกับไข่นะครับเนาะ
จี้เขาใส่ไข่
ครับก็ฝากเป็นกำลังแจ้งใจให้เสี่ยเอกพารวยนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ให้เสียเอกมันเด้อค่ะเด้อจี้เขา
ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ